อิฐบล็อกเนี่ยราคานะครับเมื่อก่อนซื้อกันที่5บาทจนปัจจุบันเนี่ย5บาท50 6บาท
อืมครับผม
นะครับถ้าอิฐมอญเนี่ยถ้าซื้อแบบว่าเป็นล็อตเป็นรถมาเลยอ่ะ38ตังค์50ตังค์
ครับผม
อาจจะ10ปีที่แล้ว ตอนนี้มันขึ้นไปก้อนเกือบบาทละทีนี้เวลาคำนวณราคาเราก็จะเอาไอ้ตัวนี้เป็นหลักสมมุติเราซื้อได้ก้อนละบาทอ่ะก่อไปทั้งหมดเรา100ถึง100
ครับผม อืม
120มันก็ตก 100กว่านิดๆน่ะ
อืม อืมอืม
ค่าอิฐนะครับไม่รวมค่าปูนทรายนะ
ค่าอิฐ อ่าค่าปูนทรายค่าแรงช่างอีกนะ
ใช่
อ่า
ทีนี้อิฐบล็อกน่ะ12ก้อนครึ่งอ่ะถ้าผมเฉลี่ยที่ก้อนละ6บาทมันก็จะตก8-90 บาทเท่านั้น
อ๋อถูกลงไป
ค่าอิฐบล็อกถูกกว่านิดหน่อยนะ
ถูกลงไป ครับ
ทีนี้พอมาปูนทรายอิฐมอญจะใช้เยอะกว่าอีกนิดหน่อย
เราสรุปรวมๆแล้วต่อตารางเมตรนี่ห่างกันเยอะไหมครับ
ต่อตารางเมตรแล้วยังไงสำหรับผมแล้วเนี่ยค่าวัสดุอิฐมอญแพงกว่าอยู่ไม่มากทีนี้มาค่าแรงอิฐมอญแพงกว่าแน่นอนอิฐบล็อกยังเหมาก่อถ้าเหมาแบบเป็นค่าแรงล้วนๆนะ
ครับ
ก่อได้เยอะกว่า 20-30% อ่ะอิฐบล็อกก่อได้เร็วกว่าเขาเลยมักจะคิดค่าแรงต่ำกว่า
อืม อืม อ๋อเขาเลยคิดค่าแรงต่ำกว่า
ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้อิฐมอญค่าแรงโอ้โหไปไกลละ
อืม
เมื่อก่อนนี้ค่าแรง100 120ต่อตารางเมตรเนี่ยก็ถือว่าแพงแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ละ
อืม
ระดับ150บางคนเสนอไป200 250สูงมากอ่ะ
อืม
เหมือนราคาปูกระเบื้องกันเลยครับแต่อิฐบล็อกเนี่ยมันยังพอสู้กับราคานิ่งๆของค่าแรงได้
อืม
พอรวมกันแล้วเนี่ยทั้งค่าแรงค่าของอิฐมอญแพงกว่าแน่นอนครับ
อืมครับ
กระโดดขึ้นไปเลยครับ
อืม